สวัสดีค่ะวันนี้นะคะแอมมีผลิตภัณฑ์นะคะดีๆที่อยากจะมาแนะนำให้เพื่อนๆดูนะคะตัวนี้เลยค่ะวิตามินตัวนี้เลย grapeseed นะคะเพื่อนๆคนไหนนะคะที่เคยเห็นมาแล้วก็ตามนะคะแอลอยากจะแนะนำตัวนี้ให้เพื่อนๆได้ดูเลยตัวนี้เลยนะคะ grapeseed เป็นนะคะวิตามินบำรุงผิวขาวนะคะทานแล้วจะผิวขาวกระจ่างใสเนียนนุ่มผิวขาวมีออร่าเลยนะคะในตัวยานะคะนี่เลยเอาให้ดูตัวอย่างนี่ ในตัวยานะคะมี สารแบบ ห้าหมื่น มิลลิกรัมเลยนะคะในตัวเม็ดองุ่นนี้คือของแท้แน่นอนตัวนี้มีเลขอย.มีอะไรทุกอย่างเลยนี่ให้ดูมีอย.ด้วย มีอย.มีเลขที่จดแจ้งผ่านบริษัทนี้นะคะ จี เอ็ม พี ด้วยตัวนี้เลิศมากๆเลยนะคะ grapeseed ตัวนี้แอลได้ลองทานมาประมาณสักอาทิตย์นึงแล้วแอลว่าผิวแบบ เนียนนุ่มมากๆเลยนะคะเพื่อนๆดูได้ ก็โอเคนะตัวนี้วันนี้ถ้าใครยังไม่เชื่อแอลมีแบบมาทดลองทานให้ดูด้วยตัวนี้นี่เดี๋ยวลองทานให้ดูเลยนะคะ เออนี่นะคะ ทานจริงนะคะไม่เมคขึ้นมา ตัวนี้นะคะ grapeseed ฝากไว้ด้วยนะคะ